สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคน มาฮอดพระธาตุโพนแล้วพี่น้องบัดนี้สิมาแวะกินข้าวหิวข้าวก่อน
ว่าทางในนั้นห้านเด่นคือว่ามีอาหารตามสั่งแถวผู้บอก
มันนั่นแล้ว
มันปิดแล้วล่ะ
ปิดแล้ว
นี่แหละกินนี่ก็กินปลาก็ได้เนาะเอ้ย
อาหารตามสั่งนี่แต่ถูกแล้วทางดำเป็นห้างก็ถูกแล้ว
โอ้
ปิ้งไก่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาเค็งปลา ปลานิล
ไม่ใช่อุ่น
อันนั้นเอาไปวางตู้ก่อน
อัน
ตับไก่ตับหมูบ่ หมูหรือไก่ ตับเป็ด
อันนี้หมู หมู อันนี้นกเอื้อย
หาชีพ
ไก่เป็นโต
ไปต้อนหาชีพ
มาหุกมาตำมาหุงคกเท่าไหร่
ครบ20,000
โอ้โห20,000โอ้ยผาอ้อมลูกยังไม่ต้องแพ้
ปิ้งปลาอะไรกัน
นี่บ่ปิดปลาที่ไอ้
นี่ปลานิลเนี่ย
มีปลานิลก็มี
ปลาเค็งเราบ่อยากบ่เนาะ
แล้วพี่จะกิน
<laughs> ปลาหมอปลาหมอ
ระวังเด้อครับ
เอาจะหีบเลย
อันละไม้เท่าไหร่
พอได้อันนี้
ฮะ
กินอย่าง
บ่าวกับตันเพิ่นกำลังอุ่นของกิน
แม่นหิวเข่าเลย
<laughs> พากันหิวข้าว
3 โมง ออกมาตั้งแต่
พอคนไหมนี่เอาปลาอีกตัวหนึ่ง
พอละ
เอาปลาอีกตัวหนึ่งเอาไก่อีกตัวหนึ่ง
บ่เจ็บบ่ ไม่เจ็บบ่ไม่เจ็บ เราไทยได้
ไม่เจ็บ
แกติดขาด
ระวัง เอ้ยระวังตาใหญ่กว่าท้องเด้อ <laughs> ตาใหญ่กว่าท้อง <laughs> ความหิว
อย่ามานั่งเตียงนี่นะลูก
เด็กน้อยออกนอกนั่งนอก
อย่ากวนอย่ากวนป้าอย่ากวนป้า
กำลังจะแจงเนาะพี่น้อง
เอามา
อ่ะวัดมาอยู่เตียงมา
เอาอยู่เตียง
ไปว่อนป้าให้หิวเข่าแล้วเนาะเอาไปป้อน เออไปผ้าพูด
ให้เด็กน้อยให้เด็กน้อยอยู่หัน
นั่งเอาปลาเนี่ยปลาไปแกะนี่นี่
นี่ไง
บ่ยังผู้อยากปลาก็มี น้องลิงลิง
น้องลิงนะน้องลิงกับ
ลิงลิงอยากกินอันนี้อย่าปะนิน
อยากปลานิน
อืม
โอ้
บ่ได้อยากกินเข่ง
โอ้
ใบให้หน้อยหนึ่งหะนะ
อันป้านะเอาอีกตัวหนึ่งก็ได้เอามา
บอบอ
บ่เอาไหม
กำลังลงมือพี่น้องหิวจ้าแจง <laughs> บ่ายแล้วเนาะ
โอ้ยกินข้าวเหนียวเลย
อืม
ใส่น้ำตาลมาเนาะคือหวานผักแต่
อ่ะน้องลิงอ่ะปลาเนื้อปลาให้น้อง
ปิ้งครับป้านิน
นี่อันนี้ตำสม <laughs> เอเรียกว่าตำสม
ตำสม
อันนี้ตำสมใช้จานขีดเด้
ในแรงล้างๆก็มีเอาล่ะแกง
โอ้กินแซ่บอยู่ได้ปลา
อืม
ตัวโตๆเลยว่ะ
ห่วย
อืม
ว่าอายุหาเอื้อยบ่เห็น หนังข้างหลังถูก
เบิร์เตะมา
ไม่ต้องปรุงหรอก
นี่จังแม่นเปลืองจานมันจักไปเลย
เออใช่แล้วซุปฝั่ง
เอาโอเคขอบใจขอบใจ
ซุปฝั่ง
เอานะ
เอาคิด
จัดกลับได้สับ
กินกินกิน
นั่งต้มจืด
กลับมานั่งให้เฮาเอามาเห็นนี่
นี่แหละแกกระดูกมาใส่อยู่
เอื้อยมีคนนั่งอยู่นี่ เฮ้ยกลับดิเฮ้ย
ยังคนนะ
ปลาน่ะมันขาด
อันนี้
ยันกะคาคอเขาบอก
อันนี้พาเด็กๆโอ้โอ้โอ้
ใจ อ้าว อันนี้พาเด็ก
อันนี้ พาเด็กๆพี่น้องสาวแพงกำลังป้อนลูกหลาน ลิงลิงนะเอาให้เป็นปั้นนั่นให้มันกินเอง
แม่นค่ะบ่
เออ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวกินเอง
กับแนวเออให้มันกินเอง
เอาลูกอ่ะเอาซะ
เป็นปั้นกินเองลูกใหญ่แหละ อืม
ระวังกะ มันคืออีหยังกินตับ มันคืออีหยัง มันบ่สะอาดบ่
<laughs>
โอ้
อ่ะกินเองลูกกินเอง
บ่มันเขาครับ
นี่ผมนะแม่มีจาน
เขามันมีอะนะ
เพิ่นอยากได้ยังอะนะ
เผื่อคนกิน
เออ
เอาเพิ่นคือลูกเลยน่ะ
มานี่มาเผา ปิ้งอัน ปิ้งหมู
น้ำเอาอันมาให้อ้ายแล้ว เจ๊เอานั่นบ่
เตะ
มาเด้อแม่ลิง
<laughs> กินก่อน
มาแล้วจังทายก็ได้มาถ่ายเขาพระธาตุโพน กินข้าวก่อนตอนนี้
มามา
มากินข้าวทุกคนเซิร์ฟแซ่บ
เดี๋ยวโจกินข้าวก่อนนะพี่น้องหิวข้าวแห้ง
หิวหิว
กินแล้วแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้
ก็นี่แหละพามาไหว้ไอ้พระธาตุ ยังไม่นี่เลย
พระธาตุโพนพระธาตุ
กำลังกินข้าวแล้วกินข้าวแล้วก็สิเข้าไปไหว้พระธาตุ
เครื่องพรุ่งนี้
อิ่มครับพี่น้อง
ยังไงเมืองนอก
<laughs> ตาคอยว่าแล้วตาใหญ่กว่าท้อง
พาอากาศเมืองนอก
ป้า
ไหนดูดูดูหน่อย
สบายดี
เนี่ยสภาพอากาศเมืองนอก
ต่างประเทศเนาะมาเมือง
หนาวเห็นไหมนะมันมีแต่หมอกเต็มไปหมด
มีแต่หมอกหนาว
หนาวแห้งพี่น้องเอ้ย
มันคือแจ้งแหละบ่แม่นมืด
ไม่อยู่นี่
มากระเทียมบ่
อยู่นี่
อ๋ออิตาลี
หลังจากกินข้าวแล้วก็เตรียมโตเข้ามาเนาะพี่น้องไหว้พระธาตุขอพร
ลุง
เอ้ยลิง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 มาไหว้พระธาตุโพน
เวลามาจ้าลุง มาทำอะไรลุง แม่ไปหลับ แม่สาวกับลุงแม่ นี่ ยาย
ต้องอันบูชาธูปเทียนข้างนอกเลย
เด้
มาเที่ยวไม่มีเงินกีบแลก ไม่ได้แลกเงิน
แพง
ถ้าบ่ที่ถ่ายก็แลกเปลี่ยนก็ได้เป็นบ่ที่ถัด
บ่ฮอดมันบ่ฮอด50
เป็นที่จัดโฆษณา
มาบูชาพี่น้อง
น้องลิงได้เลยนะเอากลับเอาน้ำลูกเดี๋ยวเด้อ
อันนี้เด้นี่
อันนั้นมันเป็นกับกูหา
เอาดอกใหม่ก็ได้
เอาดูนี่พอกลับนะ
เออลูกเว้ย
เอาไปเพื่อกันอันนั้นเล่าน
นี่เอื้อยเพิ่นได้แล้ว
ำบ่ได้อันนี้
เนาะเพิ่นได้คันเบงแล้วก็แล้วคันมักเบงมันแทนนั่นธูปเทียนอยู่แล้ว
หยัง
ถ้ามันสนุกไหมโอ้โห
หนาว
แม่ได้เอาตัวนี้บอก
อ่า
มีลิงด้วยนะ แม่เอาไพ่นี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 ่เด้อ
ไปเอาปลาไปไหว้สักที ไหนๆก็ไหนๆ
ไปหอดเพิ่นสิไหวเอง
อาเจ้าเขาก็แม่ลิ้นที่เขาพ่อมันนะบอก
หือ
เอาว่าสิเอาคนเป็นเผื่อเจ้าหมอกลับก็สิเผื่ออ้าวกับเผื่อซึ่งคนมีความหักนะเอาแต่ดอกหักส่วน อ่ะอิจฉาจัง
รักมันเซอร์
ดื้อ ดื้อไปได้เบิด
Facciamo la processione anche noi.
เอลิกอยู่
Ieri facciamo la processione.
เวียนสามหอบเนาะพี่น้อง
Facciamo la processione.
Altro che via Crucis.
Abbiamo fatto la foto alla processione.
Ma questi robi sono lenti, mi fanno male.
มันเจ็บได้ลูกเหยียบอันนั้นนะ
Oh, thank you. Io me lo prendo.
หลิงหลิงสื่อ ใจแหล
Ma non è vicino, io lo prendo. Che ho perso? Uno ha perso.
Cosa che roba?
อธิษฐานด้วยเด้อ พักชิดนะนี่
Continuano a girare.
ตายอรไทยยังมาบนเลย
ไอ้ยิ่งรักกับมา
แม่ยิ่ง นายกยิ่งรักก็มาบนอยู่นี่
ต่างเจ็ดเสียน เอาไปเรื่องเสียน ยอดเลย ส่วนมากมีแต่สามเสียนอันนี้เจ็ด
Io cammino sulla maschera.
เจ็ดเสียน แล้วก็มีอ่ะ อยากกู้มาไหนเด้
คือว่ามีทองในเนาะอยู่จอมถาดนะ
อยากจะกู้เนี่ย
จอมมันถาดนะ มวยมวยทางนั้นนะ <laughs> ทางนั้นมวยมวย มวย มวยมวยบ่ลูก <laughs> มวยอย่างเดียว <laughs> น้องบอส
Dobbiamo fare un altro giro? Maleo, maleo.
ไอ้สงกรานต์น่ะตอนสงพระน่ะมีแต่พระเก่าๆนี่บอก สงกรานต์น่ะมีแต่พระเก่าๆเป็นเขาไว้ เป็นพระงานกัน สำลีแบบ
เวียนสามรอบเนาะพี่น้อง ให้ก็ได้หนึ่งรอบ มุยอีกแล้วพี่ทั้งพี่ลูก
กะยาสิไปตีพุ่น ลาอย่าเฮ็ดน้ำน้องลูก
ให้น้องเฮ็ดอันนั้นลูก
ให้น้องเฮ็ดผู้เดียวลูกอีหลามันแห่น้ำป้าพี่
หอบที่สอง
อ้าวเพิ่นหาก็ได้นะไปว่า
รอบที่สามพี่น้อง
เพิ่นพาไหว้พระ
Io non so cosa devo fare. Perché non è buddista.
มาฮอดนี้มื้อนี้ก็สิขอปิดคลิปแล้วเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เลยเด้อ ไปแล้วสบายดี